เริ่มเปิดตัว POCO M3 PRO 5G ที่ไทย วันที่ 1 มิถุนายนนี้ เริ่มเปิดตัว POCO M3 PRO 5G ที่ไทย วันที่ 1 มิถุนายนนี้ ล่าสุดทาง POCO ประเทศไทย ก็ได้ประกาศเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น POCO M3 PRO 5G ที่เป็นสมาร์ทโฟน 5G จากทาง POCO มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า More Speed More Everything เร็วยิ่งขึ้น ได้มากขึ้น โดย POCO M3 PRO 5G ที่เปิดตัวที่ต่างประเทศมีสเปคตามนี้ครับ มีขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ 161.81 คูณ 75.34 คูณ 8.92 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 190 กรัม มีหน้าจอแสดงผล LCD ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus มีอัตรา refresh rate 90 Hz ใช้ชิป MediaTek Dimensity 700 ให้แรมมาแบบ LPDDR4X มีให้เลือก 4 กิกกับ 6 กิกครับ ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 2.2 มีให้เลือก 64 กิกกับ 118 กิกครับ สามารถเพิ่มได้ด้วย microSD card บนระบบปฏิบัติการ MIUI 12 บนพื้นฐาน Android 11 ครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.79 กล้องมาโครความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 กล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 มี Wi-Fi มีบลูทูธ 5.1 และ NFC มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มี USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 18 วัตต์ สมาร์ทโฟนรุ่น POCO M3 PRO 5G จะเปิดตัวที่ประเทศไทยในวันที่ 1 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ที่ Facebook ของ POCO Thailand นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ